มงคลที่10วาจาสุภาษิต สุภาษิตคือถ้อยคำที่กล่าวดีแล้ว คำพูดที่ถือเป็นคติได้ สุภาษิตมีองค์ประกอบ5อย่าง 1. คำพูดที่ถูกกาลเทศะ 2. คำพูดที่เป็นความจริง 3. คำพูดที่สุภาพ 4. คำพูดที่มีประโยชน์ 5. คำพูดที่มีเมตตา ลักษณะของคำพูดที่เป็นสุภาษิตคือ เป็นสัจจวาจาเป็นเรื่องจริง เจตนาของผู้พูดพูดด้วยใจจริงเป็นคำสุภาพ เกลี้ยงเกลาละมุนละไมราบเรียบคำสุภาพนี้ จะตรงข้ามกับคำหยาบเช่นคำด่าประชดแดกดันคำต่ำๆ เป็นคำที่มีประโยชน์หมายถึงมีผลดีทั้งผู้พูดผู้ฟัง ลักษณะของคำพูด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลทั้งสามนี้มีอยู่ในโลกบุคคลทั้งสามคือใครคือ คูถภานี คนพูดเหม็น บุพภานีคนพูดหอม มัทุภานีคนพูดหวาน บุคคลคูถภานีเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าสภาก็ดีเข้าชุมชนก็ดี เข้าหมู่ญาติก็ดีเข้าหมู่ข้าราชการก็ดีเข้าหมู่เจ้าก็ดีถูกนำตัวไปซักถามเป็นพยานว่า มาบุรุษผู้เจริญท่านรู้อันใดจงบอกอันนั้น บุคคลนั้นไม่รู้ กล่าวว่ารู้บ้างรู้กล่าวว่าไม่รู้บ้าง ไม่เห็น กล่าวว่าเห็นบ้างเห็นกล่าวว่าไม่เห็นบ้าง เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งรู้เพราะเห็นแก่ตนบ้างเพราะเห็นแก่คนอื่นบ้างเพราะเห็นแก่ลาภผลเล็กน้อยบ้างดังนี้ นี่ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกว่าบุคคลคูถภานี บุคคลบุพภานีเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้เข้าสภาก็ดี ถูกนำตัวไปซักถามเป็นพยาน บุคคลนั้นไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ รู้ก็กล่าวว่ารู้ ไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เห็นก็กล่าวว่าเห็น ไม่เป็นบุคคลกล่าวเท็จทั้งรู้เพราะเห็นแก่ตนบ้างดังนี้ นี่ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกว่าบุคคลบุพภานี ก็บุคคลมัทุภานีเป็นอย่างไร บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ละวาจาหยาบ เว้นจากวาจาหยาบแล้ว วาจาใดไม่มีโทษสบายหู น่าดูดดื่มจับใจเป็นคำชาวเมืองเป็นที่ใคร่ที่พอใจแห่งชนมากเป็นผู้กล่าววาจาอย่างนั้น นี่ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกว่าบุคคลมัทุพานี นี่แลภิกษุทั้งหลาย บุคคลทั้งสามมีอยู่ในโลก โคนันทิวิสาร ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภการพูดเสียดแทงให้เจ็บใจของพวกภิกษุ ฉัพพัคคี ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยของพระเจ้าคันธาระครองเมืองตักกศิลาแคว้นคันธาระ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นโค นามว่านันทิวิสารเป็นโคมีรูปร่างสวยงาม มีพละกำลังมาก มีพราหมณ์คนหนึ่งได้เลี้ยงและรักโคนั้นเหมือนลูกชาย โคนั้นคิดจะตอบแทนบุญคุณการเลี้ยงดูของพราหมณ์ในวันหนึ่ง ได้พูดกับพราหมณ์ว่าพ่อจงไปท้าพนันกับโควินทกะเศรษฐีว่า โคของเราสามารถลากเกวียนได้100 เล่ม ที่ผูกติดกันให้เคลื่อนไหวได้พนันด้วยเงิน 1,000 กหาปณะเถิด พราหมณ์ได้ไปที่บ้านเศรษฐีและตกลงกันตามนั้น นัดเดิมพันกันในวันรุ่งขึ้น ในวันเดิมพันพราหมณ์ได้เทียมโคนันทิวิสาร เข้าที่เกวียนเล่มแรกเพื่อลากเกวียน100 เล่มผูกติดกันซึ่งบรรทุกทรายกรวดและหินเต็มลำ แล้วขึ้นไปนั่งบนเกวียน เงื้อประตักขึ้นพร้อมกับตวาดว่า ไอ้โคโกงโคโง่เจ้าจงลากเกวียนไปเดี๋ยวนี้ ฝ่ายโคนันทิวิสารเมื่อได้ยินพราหมณ์พูดเช่นนั้น ก็คิดน้อยใจว่าพราหมณ์เรียกเราผู้ไม่โกงว่าโกง ผู้ไม่โง่ว่าโง่ จึงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว โควินทกะเศรษฐี จึงเรียกให้พราหมณ์นำเงิน 1,000 กหาปณะมาให้แล้วกลับบ้านไป ฝ่ายพราหมณ์ผู้แพ้พนันเงิน 1,000 กหาปณะ ปลดโคแล้วก็เข้าไปนอนเศร้าโศกเสียใจอยู่ในบ้าน ส่วนโคนันทิวิสารเห็นพราหมณ์เศร้าโศกเสียใจเช่นนั้น จึงเข้าไปปลอบและกล่าวว่า พ่อฉันอยู่ในเรือนของท่านตลอดมาเคยทำภาชนะอะไรแตกไหมเคยเหยียบใครๆถ่ายอุจจาระปัสสาวะในที่อันไม่ควรหรือไม่เพราะเหตุใดท่านจึงเรียกเราว่าโคโกงโคโง่ครั้งนี้เป็นความผิดของท่านเอง ไม่ใช่ความผิดของฉัน บัดนี้ขอให้ท่านไปเดิมพันกับโควินทกาเศรษฐีใหม่ด้วยเงิน 2,000 กหาปณะ ขออย่างเดียวท่านอย่าได้เรียกฉันว่าโคโกงโคโง่ท่านจะได้ทรัพย์ตามที่ท่านปรารถนา ฉันจะไม่ทำให้ท่านเศร้าเสียใจ พราหมณ์ได้ทำตามที่โคนันทิวิสารบอก ในวันเดิมพันพราหมณ์จึงพูดหวานว่า นันทิวิสารลูกรักเจ้าจงลากเกวียนทั้ง100เล่มนี้ไปเถิด โคนันทิวิสาร ได้ลากเกวียน100เล่มที่ผูกติดกัน ด้วยการออกแรงลากเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำให้เกวียนเล่มสุดท้าย ไปตั้งอยู่ที่เกวียนเล่มแรกอยู่ ทำให้พราหมณ์ชนะพนัน ด้วยเงิน 2,000 กหาปณะ พระพุทธองค์เมื่อนำอดีตนิทานมาสาธก แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ชื่อว่าคำหยาบ ไม่เป็นที่ชอบใจของใครๆแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน แล้วได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลควรพูดแต่คำที่น่าพอใจเท่านั้น ไม่ควรพูดคำที่ไม่น่าพอใจในการใดๆเมื่อพราหมณ์พูดคำที่น่าพอใจ โคนันทิวิสารได้ลากสัมภาระอันหนักได้ ทั้งยังทำให้พราหมณ์ผู้นั้นได้ทรัพย์อีกด้วย ส่วนตนเองก็เป็นผู้ปลื้มใจ เพราะการช่วยเหลือนั้นด้วย วาทศิลป์ ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภบิณฑบาตอันมีรสอร่อยที่พระสารีบุตรให้แก่พวกภิกษุ ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่าการครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกชายเศรษฐี ในเมืองพาราณสี มีลูกชายเศรษฐีอีก3 คนเป็นเพื่อนรักกัน อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาชวนกันไปนั่งสนทนากันเล่นที่หนทางสี่แพร่งนอกเมือง ในขณะนั้นมีนายพรานคนหนึ่ง นั่งเกวียนบรรทุกเนื้อมาเต็มลำเพื่อจะนำไปขายในเมืองพาราณสี ลูกชายเศรษฐีทั้ง4 คนเห็นเขากำลังมาจึงปรึกษากันว่าใครจะสามารถใช้วาทศิลป์ขอเนื้อจากนายพรานคนนั้นได้มากกว่ากัน เมื่อนายพรานขับเกวียนเข้ามาใกล้แล้ว ลูกชายเศรษฐีคนที่หนึ่ง จึงร้องขอเนื้อขึ้นว่า เฮ้ยนายพรานขอเนื้อสักชิ้นหน่อยสิ นายพรานพูดว่า วาจาของท่านหยาบคายนักเป็นเช่นกับพังผืด เราจะให้เนื้อพังผืดแก่ท่าน แล้วให้เนื้อพังผืดแก่เขาไป ลูกชายเศรษฐีคนที่สองร้องขอเนื้อว่า พี่ชาย ท่านจงให้เนื้อแก่ฉันบ้างสิ นายพรานพูดว่า คำว่าพี่ชายนั้นเป็นส่วนประกอบของมนุษย์ที่เรียกขานกันในโลกวาจาของท่านเป็นเช่นกับส่วนประกอบเราจะให้เนื้อส่วนประกอบแก่ท่านนะแล้วก็ยื่นเนื้อส่วนประกอบแก่เขาไป ลูกชายเศรษฐีคนที่สามเอ่ยปากขอเนื้อว่า พ่อท่านจงให้เนื้อแก่ฉันบ้างสิ นายพรานพูดว่าบุตรเรียกบิดาว่าพ่อย่อมทำให้หัวใจฉันหวั่นไหว วาจาของท่านเป็นเช่นกับน้ำใจเราจะให้เนื้อหัวใจแก่ท่านนะ แล้วก็ยื่นเนื้อหัวใจให้เขาไป พระโพธิสัตว์เอ่ยปากขอเนื้อเป็นคนที่สี่ว่า สหายท่านจงให้เนื้อแก่ฉันบ้างสิ นายพรานพูดเป็นคาถาว่า ในบ้านของผู้ใดไม่มีเพื่อนบ้านนั้นเป็นเช่นกับป่าคำพูดของท่านเช่นกับสมบัติทั้งหมดสหายข้าพเจ้าจะให้เนื้อทั้งหมดแก่ท่าน ว่าแล้วก็ชวนพระโพธิสัตว์ขึ้นเกวียนไปที่บ้านของเขา มอบเนื้อให้ทั้งหมดฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็เชิญนายพรานพร้อมภรรยาและบุตรธิดามาอยู่ด้วยกัน ให้เลิกทำการล่าสัตว์เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันเกื้อกูลกันจนตราบสิ้นชีวิต